คลิปนี้ก็ no spon นะทุกคนคือสปอนเซอร์เองซื้อเอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน mintwicha นะคะ คลิปนี้นะเราจะมารีวิวอาหารคลีนนะคะ ที่เราลองซื้อมากินนะคะ ก็คือจะบอกว่ามันดีมากทุกคน ก็อาหารคลีนอันนี้นะคะ เราอะซื้อมาจาก Facebook ที่ชื่อ Clean Fit Delivery อาหารลดน้ำหนักนะ ก็มันมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยค่ะ มีทั้งแบบ เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด แพ็คนะ สามสิบ วัน เก้าสิบ แพ็ค แล้วก็มี สิบห้า วัน สี่สิบห้า แพ็คนะคะ ซึ่งแพ็กเกจที่เราเลือกนะคะ เป็นแพ็กเกจแบบ เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด แพ็คนะคะ ในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะ ก็คือตกแพ็คหนึ่งอ่ะ ก็คือมื้อหนึ่งใช่ไหม ห้าสิบ บาทต่อมื้อ แล้วก็มีค่าส่งนะคะ อย่างเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม อยู่เชียงราย ค่าส่งนะคะก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คือเขานะคะก็ฟรีซมาในกล่องแบบนี้เลยนะทุกคน ก็เป็นกล่องโฟม แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ฟรีซ แล้วก็มีน้ำแข็งแบบก้อนใหญ่ๆที่อยู่ข้างในนั้นหนึ่งก้อนนะคะ ตอนแรกอะเราก็กังวลว่าเฮ้ยเราอะไม่ได้อยู่บ้านตลอด แล้วเวลาเขามาส่งอะไรเงี้ย เราไม่ได้เก็บเข้าตู้เย็นทันทีอะมันจะเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยลองถามทางร้านนะคะ ทางร้านก็บอกว่าถ้ามีคนมาส่งแล้วอย่างเงี้ย ก็คือสามารถอยู่ข้างนอกตู้เย็นได้ถึงสองทุ่ม อืม ซึ่งเราวันนั้นอะเรากลับบ้านมาประมาณห้าโมงใช่ไหมคะ เราก็มาแกะกล่องโฟม ก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ยังโอเคอยู่ มันไม่ได้แบบจะเสียอะไรเงี้ย ก็คือยังเย็นอยู่นะทุกคน ซึ่งมันก็โอเคนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็ร้านนี้นะคะ มีเมนูให้เลือก ยี่สิบเอ็ด เมนู แล้วก็ยังมีเป็นขนมคลีนนะคะ ประมาณสัก สองสาม อย่างทุกคน ซึ่งเราอะเลือกแพ็กเกจแบบ เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด แพ็คใช่ไหม ก็เอาเมนูแบบอย่างละหนึ่งไปเลย ก็คืออยากชิมทุกเมนูเลย ก็อันนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างแพ็คนะคะ สำหรับ หนึ่ง แพ็คนะคะ ก็อันเนี้ยเป็นเมนูเขียวหวานไก่แห้งนะ ถุงหนึ่งนะคะ จะบรรจุไก่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ โปรตีนที่ได้ก็จะมีหลากหลายเลย จะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อ หนึ่ง ถุงนะคะ แล้วก็สามารถใส่ช่องฟรีซเนี่ยได้ สี่สิบ วัน หรือถ้าใส่ตู้เย็นธรรมดานะคะ ก็ได้ เจ็ด วัน การอุ่นนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นไมโครเวฟเนาะ ก็คือสามารถเวฟได้เลย แล้วก็ สอง อุ่นในน้ำร้อน ก็คือเอาถุงเนี่ยค่ะ ไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ สาม นาทีทุกคน หรือว่าจะอุ่นในกระทะก็ได้นะคะ ซึ่งเราอะคิดว่ามันสะดวกมากๆเลย <laughs> สำหรับเราที่แบบไม่มีเวลาทำกับข้าว หรือว่าทำกับข้าวไม่เป็นนั่นเอง <laughs> คือถ้าทำมันก็จะไม่อร่อยเลยอะไรเงี้ย ก็คือแบบทำไปก็จะจืดๆ ไม่รู้จะปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบดีมาก สะดวกมากสำหรับเรานะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชิมแต่ละเมนูกัน แต่ว่าก็จะเป็น ตัวอย่างเมนูให้ชิมไม่ได้ชิมให้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เมนูนะคะ ก็จะมีสัก สี่ห้า อย่างนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาชิมตัวนี้เลย เป็นเขียวหวานไก่แห้งนะคะ ดูหน้าตาแบบน่าทานมาก ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า แต่เราว่าอาหารคลีนนะมันควรจะไม่อร่อย <laughs> คือถ้าอร่อยอะเรารู้สึกว่ามันไม่คลีนแน่นอน คือถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ทำอาหารอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆจะรู้ว่ามันต้องใส่เครื่องปรุงเยอะมาก ถึงจะทำให้อาหารเนี่ยมันมีรสชาติ คือน้ำตาลก็ใส่อย่างเยอะ เกลืออะไรเงี้ย น้ำปลาอะไรเงี้ยก็จะใส่เยอะมาก ถึงจะมีรสชาติ คือถ้าใส่นิดๆหน่อยๆ จะไม่ได้รสชาติเลย ซึ่งอาหารคลีนที่มันอร่อยเราคิดว่ามันต้องใส่เยอะอะในความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่จริงๆมันอาจจะคลีนก็ได้ แต่ว่าเขาทำอร่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูเมนูอื่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาชิมเมนูนี้ด้วยกันนะคะ ไก่ผัดต้มยำแห้งนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแคล ก็คือบอกมาเลยว่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแคลนะคะ ดีทุกคนโปรตีนนะคะ ยี่สิบห้ากรัมทุกคน เลิศอยู่ มาวันนี้เราจะกินไก่ผัดต้มยำแห้งกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เราอะเอาแช่ช่องธรรมดาไว้ เขาบอกว่าถ้าแช่ช่องธรรมดาเนี่ยก็ใช้กำลังไฟประมาณ แปดร้อย วัตต์แค่หนึ่งนาทีนะคะ แต่ถ้าแช่ช่องฟิตนะคะ เขาก็ให้เวฟนะคะ ประมาณ สาม นาทีครึ่งนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมข้าวกันละกันเนาะก็แนะนำนะคะ ถ้าใครที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าคุมอาหารนะคะ แนะนำให้มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ ก็เราอะต้องชั่งกินทุกมื้อเนาะ ถึงจะคุมอาหารได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวแค่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยกะเอาก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ แต่เราอะคิดว่าชั่งจะแม่นยำกว่านะ บางทีกะก็ไม่ไม่ถูกเท่าไหร่นะทุกคน นี่นะคะเวฟเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราเอามาใส่ข้าวกันเลย และนี่นะคะก็เป็นอาหารของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ ว่ามันแบบรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ นี่นะคะก็เป็นไก่ผัดต้มยำแห้งนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลยนะคะ ทุกคนคืออร่อยอยู่นะ อร่อยเลยอะคือแบบ เป็นอาหารคลีนที่อร่อย ซึ่งเรากำลังคิดว่ามันคลีนหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่อาหารคลีนจะไม่อร่อยทุกคน แต่เนื้อไก่ก็คือเป็นอกไก่นะ มันก็จะมีความแบบแข็งๆนิดนึง ไม่ใช่เป็นสะโพกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอร่อยใช้ได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยทุกคน ไก่ผัดต้มยำแห้งนะ มื้อนี้ เดี๋ยวเราไปกินก่อนละกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาชิมเมนูนี้ค่ะ ไก่นุ่มผัดพริกแกงนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูหน้าตา ก็ดูหน้าตาน่ากินมากนะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะ ไก่นุ่มคือนุ่มมาก ถึงแม้ว่าพริกแกงมันจะไม่ได้แบบเข้มข้นมากนะคะ แต่ก็มีรสชาติพอที่จะทำให้เมนูไก่มันอร่อยขึ้น ก็คือกินได้เลยแหละ อาหารคลีนรสชาติประมาณนี้เราว่าโอเคเลยนะคะ อร่อยค่ะทุกคน
มาถึงอีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูนี้ชื่อว่าไก่อบมันฝรั่งนะทุกคน ดูน่าทานมากดูแบบอินเตอร์อินเตอร์นิดนึงเนาะแบบว่าไก่อบมันฝรั่งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ
ก็อร่อยนะคะ เป็นไก่นุ่ม มีพริกไทย แล้วก็เป็นมันบดแบบดูฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะทุกคน เมนูนี้กินแบบเปล่าๆเลยก็ได้ไม่ต้องกินกับข้าวเลยก็ได้นะคะ เหมือนมันมีมันฝรั่งบดมานิดนึง แล้วก็มีแครอทหนึ่งชิ้นนะคะ คิดว่ากินเป็นอาหารเย็นอย่างเงี้ยก็ดูโอเค อร่อยค่ะทุกคน เราก็ได้ไปอุ่นมาแล้วนะคะ นี่เลย เป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ น่ากินมากหอมเขียวหวานมากทุกคน เดี๋ยวเราลองมาชิมเมนูนี้กันนะ อร่อยค่ะทุกคน คือสรุปว่าที่กินมาทั้งหมดก็คืออร่อยทุกเมนู <laughs> คือเขาทำอาหารค่อนข้างอร่อยนะ ขอชิมอีกหนึ่งคำก็สรุปนะคะว่าอาหารร้านนี้เราคิดว่าโอเค มีความคลีนอยู่ระดับหนึ่งนะ ก็ดีกว่าเราไปร้านอาหารตามสั่งหรือว่าไปสั่งอาหารอย่างอื่นกินนะคะ ราคาก็จะพอๆกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความคลีนกว่า แล้วก็อยู่บ้านก็กินได้ คือหิวมากก็แค่เวฟแบบสามนาทีอะไรเงี้ย เราก็กินได้เลย สะดวกมากๆนะคะ สำหรับเรานะคะคิดว่าถ้าหมดล็อตนี้นะ เราก็อาจจะซื้อต่อค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราอยากลองเจ้าอื่น มันมีเจ้าอื่นที่เราอยากลองชิมอยู่ เดี๋ยวเราอาจจะลองวนไปชิมแล้ว แล้วถ้าสมมติว่ามันอร่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันอีกนะคะ เดี๋ยวเรานะคะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะว่าเราอะซื้ออาหารจากร้านนี้นะคะ คลิปนี้ก็ no spon นะทุกคน คือสปอนเซอร์เอง ซื้อเอง กินเอง ชิมเอง รีวิวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์นะ กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ